สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในช่วงตลอด 7 วันข้างหน้านี้นะคะ ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงระหว่างวันนี้นะคะไปจนถึงวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคมนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงตั้งแต่วันอังคารที่ 10 ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีลมกระโชกแรงด้วยนะคะ ดังนั้นเกือบตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะมาถึงก็ควรจะต้องพกร่มติดตัวไปทำงานกันด้วยค่ะฝนที่ตกในรอบนี้จะช่วยคลายความร้อนลง แล้วก็หวังว่าจะช่วยส่งผลดีต่อปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังก็คือประชาชนในบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางจะต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะ โดยควรอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่แผ่นป้ายโฆษณาและก็สิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ มาดูลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาในช่วงนี้นะคะ จะเห็นว่าระยะนี้ค่ะยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อน ซึ่งเห็นเป็นอักษรตัว L นี้นะคะ ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งก็เป็นเหตุให้มีอากาศร้อนในช่วงนี้นะคะ ส่วนฝนฟ้าคะนองนั้นเกิดจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคาดว่าจะพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมที่บริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะ แล้วก็ที่บริเวณภาคตะวันออกไปจนถึงวันอังคารนี้ค่ะ หลังจากนั้นในช่วงวันพุธถึงวันศุกร์นะคะ คาดว่าจะมีแนวพัดสอบเข้าหากันของลม ระหว่างลมใต้นะคะ ระหว่างลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่บริเวณภาคอีสานภาคกลาง รวมทั้งภาคตะวันออกทำให้ในบริเวณดังกล่าวนี้นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นไปจนถึงวันศุกร์นี้ค่ะสำหรับสภาพอากาศในวันนี้นะคะ อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่นะคะ นอกจากจะร้อนแล้วก็ยังมีพื้นที่ 24 จังหวัดทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออก ซึ่งต้องระวังอันตรายจากพายุลมแรงนะคะ ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์เลยอุดรธานีหนองคาย สกลนคร ขอนแก่นชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีชลบุรีระยอง จันทบุรีตราดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีและสระแก้วค่ะช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละภาคระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันบ้างค่ะ ภาคเหนือนั้นจะมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่กับมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ อุณหภูมิระหว่าง 24-44 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่กับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิระหว่าง 24-41 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิระหว่าง 27-43 องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิระหว่าง 28-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่และมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีและสระแก้วอุณหภูมิระหว่าง 25-41 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสภูเก็ตกระบี่และตรังอุณหภูมิระหว่าง 24-39 องศาเซลเซียสอ่าวไทยและอันดามันทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และทิ้งท้ายช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ช่วงเวลาเที่ยงถึง 2 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะคะเริ่มจากทวีปเอเชียปักกิ่งโซลโตเกียวและไทเป ตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสและโรม ปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกาลอสแองเจลิสชิคาโกนิวยอร์กและดัลลัสค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS สวัสดีค่ะ
ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter